สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมธนัญชัย สมุหวินยูนะครับ จาก VGENZ Channel นะครับ วันนี้เราก็คุยกันสบายๆ สไตล์ VGENZ กันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขออวยพรนะครับ เนื่องจากวันนี้วันตรุษจีนนะครับ ก็ขอซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้นะครับ ก็ขอให้ทุกคน รวยๆเฮงๆกันในปีนี้กันทุกๆคนเลยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็จะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วที่เราคุยกันว่า ถ้าเราจะเลือกโปรแกรมคลินิกความงามมาใช้เนี่ยเราควรพิจารณาอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปที่ 2 วันนี้เรามาต่อกันที่ว่าอยากรู้ไหมครับว่าเมื่อเจ้าของคลินิกความงามได้ใช้โปรแกรม คอมพิวเตอร์มาบริหารคลินิกความงามแล้วเนี่ยเขาดูรายงานอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาคุยกันว่า 8 รายงานหลักที่เจ้าของคลินิกความงามต้องดูมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมแบ่งเป็น 4 ด้านด้วยกันนะครับ ด้านละ 2 รายงานดังต่อไปนี้นะครับ ด้านแรกครับคือด้านการขายนะฮะ ก็จะมีทั้งหมด 2 รายงานด้วยกันนะครับ รายงานที่1นะครับก็คือรายงานยอดขายประจำวันนะครับ รายงานนี้เจ้าของกิจการต้องดูอยู่แล้วนะครับ คุณหมอต้องดูอยู่แล้วว่าในแต่ละวันเนี่ยตอนนี้เนี่ยยอดขายเราเป็นเท่าไหร่นะครับ มีจ่ายด้วยบัตรเครดิตเท่าไหร่ จ่ายด้วยเงินสดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในบางโปรแกรมก็จะสามารถส่ง SMS หรือว่าส่ง LINE แจ้งเตือนได้เลยว่า โอ้สิ้นวันเนี่ยมียอดขายเท่าไหร่นะฮะบางโปรแกรมก็ทันสมัยถึงขนาดนั้นเลยนะครับ รายงานที่2นะครับก็คือ รายงานค้างชำระครับ อย่างที่ท่านทราบก็คือโปรแกรมคอร์สคลินิกความงามของเราเนี่ยบางครั้งมีมูลค่าสูง เราต้องยอมให้ลูกค้าแบ่งชำระจ่ายบางส่วนก่อน ดังนั้นเนี่ยส่วนที่เหลือเนี่ยเราเรียกว่าลูกค้าค้างชำระนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องดูรายงานค้างชำระด้วยนะครับสำหรับการ บริหารจัดการคลินิกความงาม บางท่านบอกว่าไม่มีเลยไม่มีลูกค้าค้างชำระเลยโอ้โหดีมากเลยนะแสดงความยินดีด้วยคลินิกของท่านสุดยอดมากนะครับ ต่อมานะครับ รายงานด้านที่2นะครับเรื่องของด้านการบริการมี2รายงานด้วยกันเช่นเดียวกันนะครับรายงานที่3เราเรียกว่ารายงานการให้บริการนะครับรายงานตัวนี้ก็จะช่วยบอกให้เรารู้ว่าในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เนี่ยมีการให้บริการ ไปแล้วมีอะไรบ้างมีคอร์สคงเหลือของลูกค้าเป็นเท่าไหร่นะครับเราเรียกว่ารายงานสรุปการให้บริการนะครับ ต่อมารายงานที่4นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่จะดูตอนสิ้นเดือน เราเรียกว่ารายงานสรุปการจ่ายค่ามือ หรือว่ารายงานค่าหัตถการนั่นเองนะครับ รายงานนี้ก็จะประมวลผล การ จ่ายค่ามือนะครับ ให้กับพนักงานกับคุณหมอกับ therapist ของเราในแต่ละเดือนว่ามีการจ่ายค่ามือแต่ละคนเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับ อันนี้ก็จะได้ ตรวจสอบแล้วก็จ่ายได้อย่างถูกต้องนะครับ ต่อมา รายงานที่ 5 ครับ เราเรียกว่าทางด้านการตลาดบ้างนะครับ เราเรียกว่ารายงานวิเคราะห์ลูกค้าครับ ถ้าเรามีการเก็บข้อมูลลูกค้าใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก็บชื่อนะครับ แน่นอนเก็บชื่ออยู่แล้วล่ะ เก็บอาชีพ เก็บอายุที่อยู่วันเดือนปีเกิดนะครับ เก็บในส่วนของปัญหานะครับ แหล่งที่มาว่าเราเข้ามาเขารู้จักเราได้ยังไงบ้าง ถ้าเรามีการเก็บข้อมูลเหล่านี้เราสามารถเอามาวิเคราะห์ได้ว่า ใน1เดือนที่ผ่านมา เรามีลูกค้าใหม่กี่ราย มาจากสื่ออะไรบ้าง เขามีปัญหาอะไร และเรามียอดขายจากเขาเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายงานวิเคราะห์ลูกค้าใหม่ประจำเดือนนะครับ เพื่อที่จะได้ประมวลว่า งบการตลาดที่เราให้ลงไปเนี่ยมันได้เป็นไปตามเป้าหมายของเราหรือเปล่านะครับ ต่อมารายงานที่ 6 อันนี้เนี่ยทุกคนคุ้นเคยกันอย่างดีนะครับ เราเรียกว่ารายงาน Top Sales นะครับ เราก็อยากจะรู้ว่าในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีคอร์สอะไรบ้างที่ขายดีที่สุดเลยนะครับ แล้วเทรนด์เป็นยังไง เปรียบเทียบกับเดือนที่แล้วเนี่ย มียอดขายแตกต่างกันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้คือรายงาน Top Sales นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ด้านสุดท้ายเรียกว่าด้านบัญชีการเงิน หรือว่าด้านระบบ Back End นั่นเองนะครับ คุณหมอบางท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะฉันจำเป็นด้วยเหรอที่จะต้องดูเรื่องบัญชี ต้องเรียนตรงๆว่าจำเป็นมากเลยครับ ผมเคยเจอ ที่ทำผิดพลาดมาก่อนนะครับ ไม่รู้เรื่องบัญชีเลย แล้วก็ลงบัญชีผิดไปนะครับ อันนี้เนี่ย ต้องบอกตามตรงว่าถ้าผิดเนี่ยแก้ยากมากเลยนะครับ ในส่วนของบัญชีการเงินมีอะไรบ้างนะครับ ผมมี ขอพูดถึง 2 รายงานก็แล้วกันนะครับ รายงานแรกเลยนะครับ เราเรียกว่ารายงาน Unearned หรือว่ารายงานรายได้รับล่วงหน้านะครับ คืออะไรนะครับ ต้องบอกว่าธุรกิจความงามเนี่ยเป็นธุรกิจบริการ วันนี้ถ้าท่านขายคอร์สได้ 100,000 บาทเนี่ย ในทางบัญชีแล้วเราบันทึกบัญชีรายได้ 100,000 บาทไม่ถูกต้องนะครับ แบบนี้ ในทางบัญชีเราต้องบันทึกว่า วันนี้คลินิกเรามีรายได้รับล่วงหน้า 100,000 บาทนะครับ 100,000 บาท แล้วก็รายได้จะเกิดขึ้นตอนที่ลูกค้ามาใช้บริการครับ สมมติว่าลูกค้ามาใช้ 1 ครั้งนะครับ 10,000 บาท วันนั้นเนี่ยคลินิกของเราเนี่ยก็จะมีรายได้ 10,000 บาทนะครับ นี่คือถูกต้องตามหลักบัญชีนะครับ ดังนั้นรายงาน Unearned หรือว่ารายงานรายได้รับล่วงหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นรายงานที่ สรุปได้เป็นรายงานสรุปรายได้ประจำเดือนของคลินิกของท่าน นะฮะแล้วก็จะสามารถนำไปลงบัญชีได้อย่างถูกต้อง นะครับ อันนี้ก็เรียกว่ารายงานรายได้รับล่วงหน้า แล้วก็สุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือรายงานสต็อกนะครับ ก็คือรายงานความเคลื่อนไหวสต็อกนั่นเองนะครับ ท่านจำเป็นที่จะต้องดูรายงานนี้นะครับในทุกๆเดือน เพื่อดูว่าในแต่ละเดือนในแต่ละวันเนี่ยนะครับ มีการเบิกการรับนะครับ การตรวจนับปรับยอดนะครับ ถูกต้องเป็นไปตามการทำงานจริงหรือไม่นะครับ ท่านอาจจะ มาตรวจทุกๆเดือนนะครับ ก็ยิ่งดีเลยนะครับ ถ้ามีการตรวจนับสต็อกทุกเดือนนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ในการที่จะจัดการนะครับ สรุปมีทั้งหมด 8 รายงานหลักด้วยกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมฝากเป็นข้อคิดเอาไว้ว่า เมื่อท่านซื้อโปรแกรมคลินิกความงามมาใช้แล้วนะครับ ท่านอย่าลืมใช้ให้มันให้ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เหมือนหนังสือเหมือนความรู้ที่อยู่ในตำรานี่แหละครับ ถ้าท่านไม่ใช้ก็คือเหมือนไม่มีนะครับ วันนี้ถ้าท่านซื้อโปรแกรมมาแล้ว ถ้าท่านไม่ดูรายงานให้ครบถ้วนเนี่ย ท่านก็อาจจะบริหารงานได้อย่าง ไม่สมบูรณ์นะครับ หรือว่าผิดพลาดได้นะครับ วันนี้ผมธนันชัยนะครับจาก VGENZ Channel ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศไป พูดคุยกันในเรื่องของโปรแกรมสำหรับธุรกิจอื่น ๆ ด้วยก็ได้นะครับ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เพราะว่าเราเองก็ อยากจะนำเสนอในหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ ธุรกิจเช่นเดียวกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า หากท่านมีข้อสงสัยใด ๆ นะครับ ให้ สามารถเขียนคอมเมนต์สอบถามลงไปในใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ และถ้าสนใจติดตามก็กด subscribe ช่องของเราได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ